สิบเจ็ด ปีผ่านไปสาวน้อยที่อยู่ข้างกบสุวนันท์วันนี้โตเป็นนางเอกช่อง สาม ค่ะ ละครมนต์รักน้องผักกะแยง ละครเปิดหัวบ้านหลังใหม่อย่างวิกพระรามสี่ สาวโบเบด้าสุสีเป็นอีกหนึ่งสาวที่รับความชื่นชอบ ได้ทำเรตติ้งไว้เยี่ยมจริงๆแล้วค่ะ แถมแฟนๆต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าตกหลุมรักชมพู่ไปตามๆกัน เรียกได้ว่าสาวโบเธอสอบผ่านฉลุยค่ะ แจ้งเกิดแบบเต็มๆเลยก็ว่าได้นอกจากจะเก่งมากความสามารถแล้วความสวยออร่ายังฉายแววมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ กับล่าสุดมีการแชร์ภาพครั้งที่สาวโบมีโอกาสไปเจอนางเอกตัวแม่ของช่องเจ็ดอย่างกบสุวนันท์แม้ตอนนั้นจะผ่านมามากกว่า สิบเจ็ด ปีแล้ว แต่เธอนั้นเป็นอีกหนึ่งคนที่โตขึ้นมาเนี่ยสวยเป็นกองเลยล่ะค่ะ แถมได้เป็นนางเอกแถวหน้าของวงการด้วย พี่กบเองเนี่ยก็สวยไม่สางหน้าแทบจะไม่เปลี่ยนเลย เป็นยังไงมาชมภาพกันค่ะ